สวัสดีครับอันนี้เราก็มาพบกับ Photoshop Tutorial นะครับผมก็จะเป็นการสอนเกี่ยวกับ Photoshop นะครับ อันนี้ก็เป็น รายการใหม่นะครับของช่อง UncleTStudio นั่นเองนะครับผม ในวันนี้นะครับเราก็จะมาสอนการใส่ รูปภาพนะครับ รูปต่างๆเนี่ยเข้าไป ในส่วนรูปของเรานะครับ หรือว่าในส่วนบัตรในส่วน ตัวหนังสือนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับ กดที่ไฟล์นะครับ new สร้างอันใหม่ก่อนนะครับ อันนี้ก็ตั้งแล้วแต่เราเลยนะครับผม เราก็จะได้หน้ากระดาษขาวๆมานะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับก็คือรูปของเรานะครับ แล้วก็รูปที่เราจะใส่นะครับ รูปของเราก็ตรงนี้ รูปที่เราจะใส่ก็ข้างหลังนะฮะ อย่างเช่นผมเตรียมไว้แล้วนะครับผม ก็มาวางไปตรงแท็บนะครับ เราก็จะได้รูปของเรานะครับ มาหนึ่งรูป อย่างแรกเลยนะครับทำการปลดล็อกก่อนนะครับผม คลิกโอเคนะครับ ทีนี้นะครับให้เราเลือกที่ Quick Selection Tool นะครับ แล้วก็ ทำการเลือกแต่หัวนะครับผม หรือว่าใครจะเลือกตัวก็ได้นะครับ แล้วแต่เลือกทั้งหัวทั้งตัวนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ไอเดียเราเลยครับผม จากนั้นนะครับ คลิกขวาเลือกที่ Select Invert นะครับ แล้วก็กด Delete ไปเลย ให้มันเหลือแต่หัวอย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับ การที่เราจะทำอย่างนี้ได้เนี่ย เราต้องทำให้ภาพเนี่ยนะครับของเราเป็นสีขาวดำก่อนนะครับ โดยการไปที่ image นะครับ แล้วก็ adjustment นะครับ แล้วมาเลือกนี่ฮะ หัวข้อนี้ครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเลื่อน ทำการเลื่อนนะครับ ปรับแต่งๆนะครับ ให้มันเป็นสไตล์ของเรามากที่สุดนะครับ ให้มันเป็นแบบโครงหน้าของเรามากที่สุด ให้มันแบบ ดูอยู่ว่านะครับ ดูรู้ครับว่ามันเป็นหน้าของเรานะครับผม โอเค ทำการพอเราเลือกเสร็จแล้วเนี่ย กดโอเคไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับผม มาเลือกที่ select นะครับ แล้วก็ color range นะครับ ตั้งค่าตามนี้เลยนะครับ แล้วกดโอเคไปเลย มันก็จะทำการ select เฉพาะสีดำให้เรานะครับ ก็กดที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากมันเข้าไปใน layer ที่เราเข้าไปในไฟล์ที่เราเปิดเลยนะครับ สร้างใหม่ขึ้นมา แบบนี้นะครับผม จัดให้มันกลางๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้แหละ โอเค พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้เรามาเลือกที่ background ก่อนเลยนะครับผม ดับเบิลคลิกไปทำการปลดล็อกก่อนนะครับ แล้วก็เราจะมาทำการแต่ง background กันก่อนเลยนะครับ โดยการไปเลือกที่ นี่ครับ adjustment นะครับ แล้วก็มาที่ gradient นะครับผม ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกเป็นตัวนี้เลยนะครับผม เลือกเป็น black and white นะครับ แล้วกดโอเค จากนั้นนะครับ ตรงสไตล์เนี่ย ให้เราเลือกเป็นนี่ฮะ radial นะครับผม ทีนี้ต่อมานะครับ เราก็เลือกเป็นติ๊กตรงที่ reverse นะครับ ส่วน scale นะครับ เราก็ปรับตามใจชอบเลยนะครับผม ว่าเราจะชอบแบบไหนนะครับ อย่างผมเอาประมาณนี้พอนะครับผม พอเราเลือกเลยแล้วเนี่ย กดโอเคนะครับ จากนั้นนะครับ ก็เอารูปที่2ที่เราเตรียมนะครับ นั่นก็คือรูป Galaxy นั่นเองนะครับ เอามาวางไว้เลยนะครับ ปึ๊บ เรากดติ๊กถูกนะครับผม ทีนี้นะครับ ให้เราทำการเลื่อนรูป Galaxy เนี่ย ไว้บนสุดนะครับ แล้วก็กดคลิกขวา คลิกขวานะครับ แล้วก็ create clipping mask นะครับผม เราก็จะได้แบบนี้แล้วนะครับ เป็นรูป Galaxy นะครับ อยู่ข้างหลังอยู่ในรูปของเรานะครับ เหมาะสำหรับการทำเป็นโลโก้นะครับผมทีนี้ยังไม่จบนะครับ สังเกตว่า ต้นคลิปเนี่ย มันจะมีพวกสาดสีหรือไม่ก็เป็นตัวอักษรอย่างนี้นะครับ วิธีที่เราทำนะครับ นั่นก็คือ เปลี่ยนนี้ไปก่อน เราก็ ทำการเพิ่ม layer ขึ้นมาใหม่นะครับผม ทีนี้ตัวเพิ่ม layer ขึ้นมาใหม่เนี่ย ให้เราเลือกที่ brush เลยครับ brush ของเรานะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ พู่กันเนี่ย เราก็ทำการเลือก brush นะครับ ที่เราจะเอามาใช้นะครับ เอามาใช้ตกแต่งนะครับผม ปึ๊บ ประมาณนี้ อันไหนไม่พอใจก็นะครับ ลองเล่นๆดูนะครับ ตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ ย่อหน่อยนะครับผม อันนี้ยังไม่ค่อยสวยนะครับ เราจะทำการหมุนบัตรก็ได้นะครับ โดยการกดที่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็หมุนไปเลย ทางไหนดี ทางนี้นะครับ ย่อๆหน่อย อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ทางไหนดีทางนี้นะครับผม ไม่ได้ ตรงนี้ อีกอันนึงแล้วกันนะครับเอาสัก4ที่นะครับผม จะได้สวยๆ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการใส่พวก ตัวอักษรนะครับ ก็เลือกที่ text ตรงนี้เลยได้นะครับ เนี่ยรูปตัว T แล้วก็ใส่ตัวอักษรของเราไปเลยนะครับ อย่างเช่นผมจะใส่ UncleT แล้วกัน UncleT นะครับ แล้วกดติ๊กถูกไป จากนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องทำต่อมาให้เราทำการ รวมทั้ง3 layer นี้เข้าไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ คลิกขวาแล้วมาที่ Merge Layer นะครับ แต่สังเกตว่าตอนนี้นะครับ เราจะ Merge Layer ไม่ได้นะครับผม เราต้องทำการปลด Clip Mask ตรงนี้ก่อนนะครับ โดยการคลิกขวาแล้วก็มาที่ Release Clipping Mask นะครับ โอเคนะครับ พอเราปลด Clip Mask เนี่ยเสร็จแล้วนะครับ ให้เรารวมเลยนะครับ คลุม 3 อันแล้วก็ Merge Layer นะครับผม พอเรารวมเสร็จแล้วนะครับ เช่นเดิมนะครับ คลิกขวาแล้วก็ Create Clipping Mask นะครับ แล้วกดเปิดลูกตาตรงนี้นะครับปึ๊บ เราก็จะได้นะครับ รูปสวยๆอย่างนี้ของเราแล้วนะครับ เป็นเอฟเฟกต์ที่เจ๋งอย่าบอกใครเลยนะครับผม เราสามารถดัดแปลงได้หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำแบบโลโก้ก็ได้หรือว่าเอาไปตั้งรูปปก Facebook นะครับ รูปหน้าจอนะครับ หน้าจอคอมของเรานะครับผม นะครับสำหรับวันนี้นะครับ การสอน Photoshop Tutorial ของเรานะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผม อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ด้วยกันนะครับผม ขอบคุณครับ